สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับ วันนี้นะเป็นคลิป Update Stock นะฮะในเดือนตุลาคม 2564 ก็คือมีรถเข้ามาอยู่ ตอนนี้นะมีหลายแบบเลย แต่ส่วนใหญ่เป็นรถครอบครัวที่เข้ามาเยอะนะฮะผมจะมาอัปเดตว่ามีคันไหนบ้าง นะฮะเดี๋ยวขอก่อนที่จะไปด้านบนเนี่ยเดี๋ยวขอเล่นแถวล่างก่อนแล้วกัน อย่างแรกนี่ก็คือ Toyota Wish นะครับสีดำนะอันนี้ได้ปี 2004 เครื่อง 2000 แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นสีดำเงาเลย ล้อเนี่ยเป็นล้อของ TRD คันนี้เนี่ยใครอยากได้มาเอาไปเลย นะครับใครอยากได้มาเอาไปเลยผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ว่าคันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ผ่านไปแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเอามาให้ดูเฉยๆว่ามีรถเข้ามาใหม่ แล้วก็มีซันรูฟด้วยนะคันนี้คือดีมากนะใครอยากได้สไตล์นี้มาเลยมีอีกหลายคันโอเคแล้วก็คันนี้ เบนซ์ตากลมนะครับใครที่ อยากเล่นเบนซ์อยากเอาไว้เก็บสะสมด้วย แล้วก็ใช้งานด้วยคันนี้ก็ใช้ได้เลยเพราะว่าคันนี้เป็นรถเก่าเราเอง แต่ว่าลูกค้าเอากลับมาแลกรถคันอื่นไป นะครับคันนี้เป็นรถเก่าเราแล้วเราก็เคยรีวิวไว้ด้วยนะครับสังเกตล้อนะ ดูจากล้อนะครับ แล้วลูกค้าที่เอาไปเนี่ยเขาไปแต่งมาสวยมากนะเขาเก็บอะไรเดิมๆก็คือคนที่เอาต่อจากลูกค้าคนนี้คือคุณโชคดีเลยนะครับใครอยากได้ก็มาใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะโอเคต่อไปอยู่กับนิสสันเทียน่า คันนี้เพิ่งมาใหม่ คันนี้เป็นเทียน่าที่พิเศษมากเพราะได้ปี 2013 นะครับแล้วก็ได้ซันรูฟด้วยนะคันนี้เนี่ยเรารีวิวเจาะไว้แล้วว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 387,000 บาท สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ ก็คือใครเครดิตดีเนี่ยคุณเตรียมแค่เงินผ่อนต่อเดือนพอคันนี้ภายในเบาะหนังอะไรสวยมากเดี๋ยวรอดูคลิปเต็มดีกว่าที่จะลงนะครับ อันนี้ B Class อันนี้ผมทำไว้ ให้พ่อใช้นะฮะอันนี้ให้พ่อใช้แล้วตอนนี้นะครับไม่ได้ขายแล้วแล้วก็อันนี้ มิลาดอันนี้ไม่ใช่รถใหม่หรอกแต่เป็นรถที่สำหรับใครที่อยากได้ในวิกฤตแบบนี้ ถ้าราคานี้คุณสู้ไม่ไหวอ่ะคุณสามารถมาคุยกันได้ว่าคุณไหวเท่าไหร่แต่ขอให้เป็นคนที่ลำบากจริงๆนะครับว่าแบบว่าจำเป็นต้องใช้รถจริงๆนะอันนี้ถือว่าช่วยๆกันเลยสำหรับคันนี้นะครับเพราะว่าไหนๆเขาก็เป็นรถที่ใหม่ด้วยแล้วก็เป็นรถที่ไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่ผมก็ไม่อยากเอาไว้นานนะฮะก็ลองมาดูราคากัน ไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะลองดู ครับแล้วก็มีมิตซูแลนเซอร์ มีแลนเซอร์ EX ที่เข้ามาใหม่ อันนี้ตอนนี้กำลังจะเก็บงานพวกไฟหน้าพวกสีกันชนหน้านะฮะจะเก็บงานตรงนี้ให้คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมี Camry แคมรี่คันนี้ที่เข้ามาใหม่ ตอนนี้เราเอาล้อไปปัดให้เขาสวยขึ้นอยู่ ก็คือจะไม่มีล้ออย่างนี้ ไฟหน้าขัดให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องดีเกียร์ดี ใจผมอยากให้คุณมาลองขับกันก่อน แล้วมีอะไรไม่ชอบก็บอกผมทำให้นะครับ โอเค ต่อไปไปดูพวกโซนคลาสสิกกันบ้าง อันนี้ได้ 525i มานะ Big Note นะครับ อันนี้เคยรีวิวให้ดูแล้วนะฮะ เป็นคลิปเต็ม ไฟหน้าจะไม่เดิมนะ ไฟหน้าจะเป็นวงแหวนที่เขาทำมานะครับ ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ยัง อันนี้เก็บ อันนี้วันที่ 27 นะฮะ เก็บไว้ก่อนคันนี้ แล้วก็คันนี้อยู่นาน อยู่นานมาก อย่างที่บอกในคลิป เคยบอกในคลิปหลักไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลง แต่ถ่ายคลิปหลักไปแล้ว คันนี้สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถุงลม เครื่อง อัตราการเร่งอะไรเนี่ย perfect เหมือนป้ายแดงแล้ว แล้วก็ใครชอบก็มายินดีให้ลองขับ แล้วใครใจรักแต่เงินไม่ถึงก็ไม่มีปัญหา เราก็ยินดีเหมือนกัน คุณจะผ่อนกับเราอะไรยังไง จะให้เราเป็นก้อนต่อเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ ใครใจรักคุณก็มาเลย คันนี้เนี่ยไม่ได้ขายให้คนมีเงินอย่างเดียว เราขายให้คนที่มีแรงบันดาลใจ inspiration อะไรอย่างนี้ คุณมาคุยกับเราได้เลยนะครับ คันนี้ก็ E 250นะครับ คันนี้ก็ใครอยากได้ก็มาดูเอานะฮะ คันนี้ผมก็ดูอยู่ขายได้ไม่ได้ไม่มีปัญหา แต่ผมก็เก็บให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ จะเอารถ 2 คัน 3 คันมาแลกก็ได้นะ แคปติว่าเครื่องดีเซล 237,000 บาท ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ไฟเหลืองหรืออะไรนะ แต่ว่าเป็นฟิล์มที่ลูกค้าเขาแต่งมานะครับ อันนี้ที่ได้เนี่ยคือได้เครื่องดีเซลด้วยสำหรับคันนี้ แล้วก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้ปาเจโร่โชกุนเป็นรถเก็บนะครับ ใครสนใจก็มาดูนะครับ ใครสนใจก็มาดูเอา อันนี้อเวนซ่าเพิ่งเข้ามาใหม่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยสำหรับคันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งเป็นคันที่ชอบโดยส่วนตัวด้วยก็คือ Tiger นะครับ Tiger เนี่ยเคยรีวิวไปแล้ว รีวิวตอนที่อยู่บ้านเลย ตอนที่เอาไปถ่ายที่บ้านตอนนั้น รีวิวแบบว่ารถเพิ่งมาก็เอาเข้ามาเลยล้อเลอะอะไรเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำติ๊กเกอร์อะไรสมบูรณ์แบบแล้ว กันชนหลังอะไรเนี่ยจัดการเคลียร์ให้หมดแล้วนะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นรถขับ 4 แถมเจ๋งตรงที่ผมชอบตรงที่ข้างหลังเขาเปิดได้ ข้างหลังเป็นหน้าต่างเปิดได้นะฮะ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ราคาก็เนี่ย ผมไม่ได้บอกในคลิป ผมไม่โทรคุยกับพี่พันเลย แต่คนที่ดูคลิปนี้ราคาที่ 287 นะ ใครโอเคก็มาเอาไปเลย ออโต้ขับ 4 ตัวสูงนะฮะ ต่อไปจะเป็นรถแรรถเก็บ รถที่สายออฟโรดสายลุยเขาหากัน ใครมีรถอะไรมาแลกก็มา ผมไม่มีปัญหา มาลองขับก่อนนะ จองคุณไม่ต้องจอง คุณมาลองขับให้คุณชอบก่อน ขับไม่ชอบเลือกคันอื่น ไม่มีคันที่ชอบกลับบ้านแค่นั้นแล้วค่อยมาดูคันอื่นต่อว่ามีคันใหม่คันไหนที่ชอบของเต็นท์เราเข้ามาก็ค่อยมาเอานะฮะอันนี้ก็ไททันหัวเดียวนะแต่เป็นเครื่องเบนซินนะราคา147,000โอเคใครที่หารถไปขนของเปลี่ยนอาชีพ ก็มาเอาไป ราคานี้ลดได้ไหมสำหรับคนที่ยากลำบากจริงเดี๋ยวผมจะลดให้นะครับ โอเคมาแถบนี้ก็ไม่มีอะไรมากมี Ford Everest มี Navara ที่ อันนี้น้องผมจะมาเอา Navara เนี่ย สำหรับคันนี้น้องของผมอาจจะมาเอา ราคาตอนนี้เหลือ357นะครับ แต่ใครจะมาดูก็ได้นะไม่มีปัญหานะน้องผมเขาทำเปิดบริษัท J&T เปิดเหมือนเป็นเครือข่ายอะของ J&T นะ รถไม่พอใช้ก็เลยจะมาเอาเพิ่ม นะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้ BT 50 Pro อันนี้จองเมื่อวานนะครับจองเมื่อวานราคา287แต่ถ้าใครโอเคกับราคานี้เรามีให้อีกคันหนึ่งเดี๋ยวค่อยพาไปดู โอเค อันนี้ Toyota Wish อีกคัน อันนี้ 237,000 บาทปี 2004 นะอันนี้สภาพพร้อมเลยลูกค้าเก่าเอามาแลกกับ Camry ปี 07 Camry ปี 07 ผมเคยถ่ายให้ดูแล้วอันนี้ลูกค้าเอามาแลกนะฮะลูกค้าเก่าแกชอบเห็นแล้วชอบเลยเอาคันนี้มาแลกชอบ Camry นะ แล้วก็ Sylphy นี่จัดไฟแนนซ์อยู่คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์อยู่ แล้วก็มาถึงนี่ อันนี้เป็น Space Wagon ปี 2007 นะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันโหดไปไหม ถ้าคุณได้เห็นของแต่งแม่งไม่โหดเลยล้อเนี่ยเป็นล้อ Work นะล้อของ Work Japan เลยนะแล้วก็เบรกเนี่ย ของ Brembo ที่ Porsche Cayenne Turbo ใส่กันนะครับแอร์กับเครื่องเสียงเนี่ยเขาเคลียร์ให้หมดแล้ว เคลียร์ไปหลายหมื่นเลย 3-4 หมื่นเลยสำหรับคันนี้นะฮะก็คือพร้อมขับ พร้อมซิ่งสไตล์พ่อบ้านใจกล้ากลับใจดีกว่า นะครับเหมือนว่าคุณเคยซิ่งมาก่อนสมัยวัยรุ่นใช่ปะ แต่คุณนี่เว้ย คุณมีครอบครัวคุณก็ต้องหารถที่ทำให้ลูกเมียคุณสบายใช่ไหม คันนี้ สามารถพาลูกเมียคุณไปเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ซิ่งได้เวลาคุณอยู่คนเดียวหรือคุณจะซิ่งตอนอยู่กับลูกกับเมียนั่นก็ได้ นะแต่ผมแนะนำว่าอย่าเลยไว้เวลาคุณอยู่คนเดียวเนี่ยสมมติส่งเมียกับลูกเสร็จกำลังกลับบ้านหรือไปทำงานเนี่ยคุณขับซิ่งได้เลยนะฮะ ก็คันนี้ก็ได้ระดับหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้พันม้า900ม้าเหมือนรถที่คุณขับกันสมัยวัยรุ่นแต่มันก็ยังให้กลิ่นอายสมัยก่อนได้กลับมาแบบได้กลับมาชิมสักนิดๆหน่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ รถใหม่มีอยู่ประมาณนี้นะฮะตอนนี้อ๋อจริงๆผมต้องขอบคุณพวกคุณมากนะเพราะว่า ขายดีมาก จากความช่วยเหลือจากพวกคุณ แล้วก็พี่ๆพนักงานผมน้องผมที่ช่วยงานเนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์แย่ๆเยอะแต่ว่า ผมผ่านมาได้เนี่ยเพราะหลายๆคนช่วยเลย ไม่ใช่เพราะผมเก่งเก่งคนเดียวผมไม่ใช่คนเก่งอะไรเลยแต่ผมดันมีเพื่อนที่ดีเยอะไงเพื่อนอย่างพวกคุณเนี่ยแหละเว้ยเข้าใจป่ะ คือคุณไม่ต้องบอกว่าเฮ้ย ผมไม่เคยมาซื้อรถคุณนะผมช่วยคุณตรงไหนคุณช่วยดูแค่นี้มันก็คือการช่วยแล้วนะฮะช่วยกดไลค์ช่วยบอกต่อเงี้ย แล้วสำหรับใครบางคอมเมนต์ที่ผมเห็นว่าเฮ้ยรอก่อนนะ รอก่อนเดี๋ยวผมพร้อมแล้วผมจะมาซื้อ คุณมาดูเฉยๆก็ได้แล้วพร้อมตอนไหนค่อยมาซื้อมาดูเนี่ยคือมาชมรถให้ มันสบายใจอ่ะ คุณลองนึกภาพการมาเต็นท์รถเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องซื้อเลยนะมาเดินเล่นก่อนก็ได้นะครับก็เหมือนกันที่คุณไปห้างไปดูของเล่นไปดูของสะสมไปดูโทษนะบางคนชอบปืนก็ไปดูปืนไปดูมีดอะไรอย่างนี้ใช่ปะล่ะ แล้วก็ชมแล้ววันไหนถูกใจค่อยมาซื้อเก็บสะสมไว้รถก็เหมือนกัน คิดซะว่ามาเดินห้างมาเดินพิพิธภัณฑ์ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ใครสนใจคันไหนเนี่ยโทรมาเลย 0815198985 พี่พันธ์ ดีพรรณรัตน์ 1999 0813142568 K.อมรรัตน์ Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์ มาลองรถได้เลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ประมาณนี้แล้วก็เรื่องเครดิตเรื่องไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิมจะย้ำทุกคลิปเลยว่า อย่าคิดว่าเครดิตตัวเองไม่ดีหรืออาชีพตัวเองจัดไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามีหลายๆอาชีพที่ผม ได้ลองสัมผัสแล้วเนี่ยเขาจัดได้แล้วจัดได้เยอะเลยด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ อยากแลกรถเนี่ยมาเลยนะไม่ต้องกังวลว่ารถตัวเองจะเก่าไปจะแลกได้ไหมมันไม่มีคำนั้นคุณส่งมาให้ผมดูก่อนผมจะบอกเองว่าเฮ้ยได้นะไม่ได้นะแค่นั้นหรือขับมาเลยก็ได้หรือโทรหาพี่พันเลยได้ ส่วนใครมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยโทรหาเคอมรรัตน์ได้เลยโดยตรงแกจะมีวิธีช่วยคุณ คุณจะโดนยึดรถคุณมาปรึกษาผมก็ได้ไม่มีปัญหาโทรหาแกเลยนะครับสำหรับเคสใครโดนยึดรถใครผ่อนไม่ไหวอะไรเงี้ยมันจะมีทางออกไม่จำเป็นจะต้องซื้อกับผมทุกครั้งที่มาคือไม่จำเป็นต้องมาซื้อรถอะที่จะโทรมาคุยเรื่องปัญหาได้นะคุณมีปัญหาเรื่องรถเนี้ยคุณโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับเพื่อให้คุณไม่เสียเครดิตในอนาคตเครดิตสำคัญมากคุณต้องระวังนะคุณอย่าไปเชื่อใครง่ายๆโทรหาปรึกษากันก่อนนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนในเดือนกันยามากขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนผมให้ขายรถได้ดี นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ